ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับผม อันนี้ไล่ระบบไฟเจ้ามดตะนอย ตอนนี้เรากำลังจะเทสระบบไฟดู
การเดินระบบใหม่ครับผม ระบบไฟใหม่
ตัวนี้เดินระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับ เราดูครับเจ้าตาปีศาจครับผม
ชมพูหวานแหววครับ
ไม่ใช่ชมพูแล้ว สีม่วงเลยครับผม เจ้าตาปีศาจครับผม ดูไฟข้างหลังครับ ด้านหลังและด้านข้างครับผม
ไฟส่องเครื่องส่องท้ายครับผม ไฟท้ายออกอยู่เบิ่งกันหน่อย ออกอยู่ไฟท้าย
ออก ออก
ครับ ครับ
เออ
เราฟังเสียงแตรเลย
ดูเสียงจิ้งหรีดนะครับผม
ไปทางหน้า ทางหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เดี๋ยวได้ยินเสียงจิ้งหรีดฮ้อง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะฟังเสียงจิ้งหรีดกันนะครับ
เบาๆ พอครับ โอเคไหมครับเสี่ย
<laughs>
เนี่ย ไฟมันเดี๋ยวของเราสีม่วงเหรอ มันเป็นสีม่วงเหรอ
สีม่วง สีม่วง
เดี๋ยวเลย มีเบิ่งกันหน่อย
ตอนนี้ก็ไล่เสร็จไล่จบแล้วครับ สว่างทั้งคัน สว่างกว่านี้ก็ตอนกลางวันแล้วครับ
อ๋อ เสียไว้พูดถูกครับผม โอ้โห ตาสีม่วงครับ ตาสีม่วง
อย่าม่วงปีศาจครับผม
ออโตบอทครับ โอเคครับผม ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ คิดเยอะ
ครับผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เอาคลิปสั้นๆ ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันใหม่อีกคลิปครับผม
ตอนเกี่ยวครับ คอยเทสระบบ คอยดูกันอีกคลิปหนึ่ง
<laughs>